สวัสดีพี่น้องจ๋าพี่น้องข่อยสิพามาเบิงผักซี่ล้อมหรือว่าผักลืมผัวพี่น้องข่อยเอามาลีไว้นี่เนาะ หนาวลบหนึ่งพี่น้องจะเบิงสภาพ เพิ่นก็ยังงามพี่น้องอันหามาปลูกเด้อผักซี่ล้อมพี่น้อง หนาวกับบ่ตาย พวกเจ้าเบิ่งตะไคร่นี่ข่อยบ่เก็บข่อยว่าสิเอาไว้ให้มันยังมันก็บ่ยังอันนี้ตะไคร่เด้อตายพี่น้องใส่กระถาง อันนี้ก็ตายพี่น้องตะไคร่นี่ตายแองแหลงบักพริกข่อยเอามาลีไว้นี่ก็บ่ยังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ยังเนี่ยผักซี่ล้อมผักลืมผัวข่อยนี่ยังเลยนี่ ข่อยสิได้เก็บไปม่วนอยู่นี่พุ่นน่ะพี่น้อง อันนี้คือมุม มุมข่อยมาลีไว้เนาะมันสิเป็นอุ้มเนาะพี่น้องเนาะมันสิเป็นอุ้ม อันนี้อันกุหลาบหินยังนี่กุหลาบหินบ่บ่ตาย อันนี้ดอกไม้เชียคายำตาย มื้อนี้พี่น้อง อันนี้ยังนี่ อันนี้ผักลืมผัวได้นี่ เดี๋ยวข่อยสิไปเล็มก่อนเดี๋ยวอวยไปทางนั้นไปเล็มก่อนพี่น้อง เอา ย่างไปเล็มไปเก็บผักลืมผัวก่อน หนาวเลยเนี่ยพี่น้องหนาว นี่มันก็ยังยังหามาปลูกด้วยพี่น้องปลูกง่าย ปลูกง่ายไม่ตายนะคะ แม่นขาข่อยค่า <laughs> รีวิวผักลืมผัวผักชีล้อมพี่น้องจ๋า ผักชีล้อมล่ะ บางบ้านเพิ่นเอิ้นผักลืมผัวเนาะบ่าวเฒ่าเราก็เอิ้นลืมผัวบ่าวเฒ่าเนี่ยผักชีล้อมบ้าดอย่างอ่อนอย่างงามเลยพี่น้องขอยเก็บไปกินกับอัน ป่นก่อน เห็นบ่หนาวหนาวลมหนึ่งเพิ่นก็ทนทานเห็นบ่ปลูกง่ายขยายเร็วพี่น้องข้อยสิปลูกแต่อันนี้ล่ะหนาวบ่ตายกินดีพร้อม ปีกายนี่กินจนจนบ่อยากเพิ่นเนาะบัดนี้หนาวมาหาผักสิกินบ่มีบัดนี้มาเล็มได้บัดนี้พี่น้องมาเก็บผักชีล้อมนำกันพี่น้องจ๋า มาเก็บผักชีล้อม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงข้อยก็เฮ็ดไว้ นี่พี่น้อง พอได้พอได้อันนั้นแก้มอยู่ โอ้ยขอบคุณผักชีล้อมเด้อหนาวก็บ่ตาย เป็นตาหามาปลูกพี่น้องฮ้อนหดน้ำมักน้ำงาม อันนี้ผักแพรวนี่ ผักแพรวขึ้นได้สมอเลงสิฮะ แม่นนี่นี่สะระแหน่ยังอยู่พี่น้อง อันนี้กระถางหนึ่งอยู่พุ่นน่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งกระถางหนึ่ง นี่พี่น้องจ๋า อันนี้ขวดนี่จงไว้ถ้าเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ขวดเก่ามัน เพราะว่าขวดเก่ามันมีเชื้อเป็นอย่างเร็วเลย ขวดใหม่ก็ขนถิ่มอะพี่น้อง โอ้ยได้กำหนึ่งอยู่นี่ หอยทากมากมากมากเด้ หอยทากมักคักมักแน่ สิป่นขึ้นแล้วก็เอา ผักชีล้อมผักลืมผัวนี่ม่วนพี่น้อง โอ้ยพอได้เล็มอยู่เนาะ พอได้เล็มพอได้ ให้พี่น้องเบิ่งนำอยู่เนี่ย <laughs> นี่ล่ะ นี่ล่ะมาดามมาหาเล็มผักในกระถางกินหน้าหนาว <laughs> แต่เละตวนว่าพี่น้อง <laughs> อยู่เมืองไทยเพิ่นหากินผักกินมีละละอยู่บ่อึดบ่อยาก <laughs> มาดามเล็มเอา แต่เละตวนมาดามบ่พี่น้องมาดามกลม <laughs> เว้าแล้วก็หัวขวนเจ้าของนี่นี่ <laughs> อยู่เมืองไทยนะจักผักกวางตุ้งจักผักสำมะปีจักผักกระเดาเพิ่นกินจนบ่อยากปล่อยให้เหี่ยวถิ่มอยู่ <laughs> วันนี้ทายเพิ่นหลานไปทายเบิ่งสวนเจ้าของพี่น้องเอ้ยสวนเจ้าของบงม่วงกำลังเป็นหน่วยได้แต่กลืนน้ำลายของเจ้าของเนี่ยน่ะ <laughs> ของเจ้าของก็เฮ็ดบ่ได้กินบ่ได้พี่น้อง <laughs> คักบ่เนี่ยข้อยสิได้กำบักงางหนึ่งสิไปล้างไปกิน เอาซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งผักลืมผัว ผักลืมผัวผักชีล้อมอืมขอบคุณอันที่เขามาเบิ่งมาแง่งได้อพี่น้องเฮ้ยซ้ำนี่ก็พอได้เฮ็ดคลิป <laughs> บ๊ายบาย